น้องรันดูนี่เร็ว หมาเอาเห่าเป็นแล้วหมาหมาเห่าน้องรันหันมาทางนี้สิหมาเห่าห้องห้อง หมาเห่าห้องห้องใช่ไหมเป็ดแอบแอบใช่ไหม เออนี่ตัวอะไรเป็ดใช่โอ้น้องอลันเก่งชี้เป็ดแล้ว อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อสัตว์ป่าสัตว์ป่าน่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะอ๋อ สัตว์ป่าใช่แล้วสัตว์ป่า เอ้ยตัวอะไรเนี่ยน่ากลัวใช่ไหมจระเข้ไงจระเข้ไง งับงับ งับงับ งับงับจระเข้ตัวใหญ่ไหนอลินชี้จระเข้สิคะใช่จระเข้กลัวไหมน่ากลัว ดูหน้าต่อไปหน้าต่อไปโอ้โหตัวอะไรเนี่ย น้องรันจำตัวนี้ได้เปล่าเสือโอ้ใช่เสียงยังไง เสือทำเสียงยังไง <laughs> ไหนน้องอลันทำเสียงนี้โอ้ โหน่ากลัวจังเลยเหมือนจังเลย เอ้ยกลัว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 ใช่ โอ้น้องอลันคำรามแข่งกับเสือเลยเหรอ ใช่ไหม เออเก่งมากเก่งมาก